วิธีการเพิ่มคีย์บอร์ดนะคะ ในเครื่องตัว SUNMI นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามนะคะ ก็คือมาที่ตั้งค่า แล้วก็เลื่อนหานะคะ ตรงนี้ เลื่อนหาที่มันจะเขียนว่าภาษาและการป้อนข้อมูลนะคะ อันนี้นะคะ
การพิมพ์ละเมียด
กดเข้าไปค่ะ
กรุณาตรวจสอบระดับเครื่องเขียน
พอกดเข้ามามันจะเป็นหน้านี้ ก็กดเข้าไปที่คำว่าภาษาอีกทีนะคะ มันจะบอกอยู่ว่าตอนนี้มีภาษาอะไรถูก add ไปแล้วบ้าง ก็คือมีภาษาไทย แล้วก็ส่วนภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะเป็น default ติดเครื่องมาอยู่แล้วนะคะ จะ add เพิ่มหรือไม่ add ก็ได้ แต่ในที่นี้เราอาจจะ add ภาษาอื่นเข้าไปอย่างเช่นภาษาจีนนะคะ ก็กดเพิ่มภาษา แล้วเราก็เลือกหานะคะว่าภาษาที่เราใช้เนี่ยมันคืออันไหน อย่างนี้ลองเลื่อนไปดู ว่าตรงกับอันไหนนะคะ ก็คือเนี่ยอย่างอันเนี้ยพวกจีนต่างๆอะไรเงี้ยลูกค้าก็เลือกได้เลยเดี๋ยวสมมุติเราเป็นลาวแล้วกัน เราก็เลือก add ภาษาลาวถ้ามันอยู่ตรงนี้ ตรงนี้มันจะมีให้เราเลื่อนได้ เลื่อนขึ้นเลื่อนลง อะไรที่อยู่ข้างบนจะเป็น default ภาษาของเครื่องนะคะ อย่างอันนี้เอาลาวอยู่ข้างบนเนี่ย ลาวอยู่ข้างบน ตรงนี้ก็จะเป็นภาษาลาว ถ้าย้ายกดค้างนะคะ แล้วลากขึ้น เอาไทยอยู่ข้างบน ก็จะกลับมาเป็นภาษาไทยอย่างนี้นะคะ ถ้าอยากให้เครื่องนี้เป็นภาษาอังกฤษก็กดเพิ่มภาษา แล้วก็เลือกเป็น English ขึ้นมา แล้วก็ลาก English ขึ้นมาอยู่ข้างบน เครื่องก็จะเป็นภาษาอังกฤษอย่างนี้ นี่ ลากขึ้นมา นี่เครื่องจะเป็นภาษาอังกฤษ โอเค สมมุติเรา add ไปเรียบร้อยแล้ว มี3ภาษา เราเอาไทยอยู่ข้างบนปกตินะคะ เราใช้งานไทยเป็นหลัก ลอง test ดูก็ได้ค่ะ ลองเข้าโคมนี้ก็ได้ เนี่ยค่ะ ลองกดพิมพ์ดู เนี่ย ภาษาอังกฤษกดตรงนี้ เปลี่ยนภาษาเป็นลาว กดตรงนี้ เปลี่ยนภาษาเป็นไทย ก็ตามนี้เลย ถ้า add จีนไปก็จะเป็นไทย กดเปลี่ยนเป็นอังกฤษ กดเปลี่ยนเป็นจีนอย่างนี้นะคะ ก็คืออยู่ที่เราเลือกเลย ง่ายๆแค่นี้ค่ะ